สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการนะครับใช้เจ้าตัว AirSense สิบ กันนะครับสำหรับใครนะครับที่พูดถึง CPAP เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะไม่เคยได้ยินแบรนด์ ResMed นะครับ AirSense สิบ Auto Set นะครับเราเคยทำคลิปรีวิวเบื้องต้นกันไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้าส่วนวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องให้ทุกคนดูกันนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลย
ตอนนี้นะคะนุกก็จะมารับไม้ต่อจากน้องแทนนะคะ ก็คือจะเป็นการรีวิวเครื่อง CPAP ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเครื่อง CPAP ตัวนี้นะคะ ถ้าพูดถึงเนี่ยได้เอ่ยชื่อออกไปแล้วอะค่ะ เป็นไปไม่ได้ที่ใครหลาย ๆ คนจะไม่รู้จัก เพราะว่า CPAP ของแบรนด์นี้แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่มีการไป Sleep Test คุณหมอนะจะแนะนำเครื่องรุ่นนี้เป็นอันดับแรกเลยนะก็คือจะเป็นเครื่องของแบรนด์ ResMed ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ผลิตจากออสเตรเลียนะคะ รุ่นนี้มีชื่อว่ารุ่น AirSense สิบ ค่ะ วันนี้นะคะนุกก็จะมาเปิด box กันเลย เปิดออกมานะคะจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือเปิดกระเป๋าปุ๊บก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นท่อสายปรับอุณหภูมินะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของแท้งน้ำนะคะ จะแบ่งแยกสองฝั่งออกมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะอันดับแรกเราก็หยิบตัวเครื่องออกมาก่อนเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะต้องไปใส่น้ำนะคะ เพราะว่าตัวนี้การใส่น้ำเนี่ยจะช่วยเพิ่มความชื้นให้กับเราเวลานอนตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยถ้าไม่มีความชื้นเนี่ยอาจจะทำให้โพรงจมูกแห้งแล้วก็เกิดแผลได้ง่ายนะคะ ดังนั้นคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยยังไงก็ต้องใช้ตัวที่มีตัวทำความชื้นค่ะ ตัวนี้นะคะถอดอันนี้จะเป็นส่วนของในกระเป๋า อันนี้ไม่มีอะไรแล้วเขาจะมาพูดถึงในเรื่องของการฟังก์ชันการใช้งานของตัวเครื่องนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าใครนะคะที่ซื้อเครื่อง CPAP ResMed AirSense สิบ Auto Set กับทาง elife นะคะ เรามีโปรโมชั่นแถมแมสนะคะ เป็นรุ่น Nasal Mask นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ว่าการที่ใช้เครื่องใหม่ๆนะคะ เป็นมือใหม่ใช้เครื่องเนี่ยก็อยากจะแนะนำตัว Nasal Mask ก่อน เพราะว่าตัว Nasal Mask ตัวนี้ใช้แล้วจะไม่ได้อึดอัดค่ะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ ก็คงมีคำถามเช่นกันนะคะว่าน้ำเนี่ยที่ใส่ไปในตัวแท้งเนี่ยสามารถใช้น้ำอะไรได้บ้างนะคะ จริงๆต้องบอกว่าใช้น้ำสะอาดน้ำบริสุทธิ์ได้เลยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ต้องถึงกับน้ำกลั่นก็ได้ หรือว่าถ้าใครนะคะมีเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ อยู่แล้วอะค่ะ ก็สามารถใช้น้ำกรองตัวนั้นได้เลย เครื่องกรองน้ำถ้ามีระบบ อาร์ โอ เนี่ยสามารถใช้เอาน้ำตรงนั้นนะคะมาใช้กับเครื่อง CPAP ได้เลยใครนะคะที่แบบ sensitive หรือว่ากังวลจริงๆเนี่ยไปซื้อน้ำกลั่นทางการแพทย์ก็ได้ตามร้านขายยาเขาก็จะมีจำหน่ายอยู่ขวดละไม่กี่บาทอันนั้นก็สามารถเอามาใช้ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวนี้มันเป็นเครื่องที่ใช้เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเนาะดังนั้นนะคะตัวน้ำที่ใช้เนี่ยจะต้องมีการเป็นน้ำบริสุทธิ์นะคะ ก็คือเวลาใช้เสร็จแล้วเนี่ยจะได้ไม่มีคราบตะกันหรือว่าคราบตะกอนเนี่ยติดค้างอยู่ที่ตัวแท้งนั่นเองค่ะค่ะแล้วก็เราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะนี่เป็นน้ำรองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือจะดึงแท้งออกมาจริงๆแท้งเนี่ยดึงออกไม่ยากนะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะพอดึงออกมาแล้วตรงนี้เขาจะมีลูกศรนะคะ มีลูกศรชี้นะคะว่ามีให้เปิดเครื่องจากตรงนี้นะคะ เราก็เปิดเครื่องจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็ถ้าใครสงสัยนะคะว่าเติมน้ำในระดับไหนเนี่ยสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาจะมีขีดสามขีดแล้วก็จะมีคำว่า max นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราแนะนำให้เติมอยู่ที่ในระดับที่ max เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย นี่นะคะหนูก็จะเทในระดับที่ max เลย อ่า โอเค เติมระดับ max แล้วนะคะ ก็คือปิดลงไปเลยค่ะ อ่า พอปิดลงไปไม่ต้องกลัวนะคะ นี่ไม่หล่นละ น้ำไม่หกเราก็ใส่ อ่า ตัวนี้นะคะ ไปที่เครื่องได้เลย ปึ๊บ ตัวนี้ท่อนะคะอันนี้นุกใส่ไว้แล้ว แล้วก็หน้ากากนะคะ จริงๆเนี่ยหน้ากากเนี่ยเอามาต่อกับท่อได้เลยนะ ถ้าปลายท่อเป็นซิลิโคนจริงๆไม่ได้จำกัดเลย แล้วก็ลูกค้าที่ใช้เครื่องจากที่อื่นมาอย่างฟิลิปเองหรืออะไร blah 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 เองเนี่ยถ้าต้องการซื้อแมสนะคะ เรามีแมสจำหน่าย ถ้ากังวลว่าจะใส่ได้ไม่ได้เนี่ยให้สังเกตที่ตัวปากท่อเดิมนะคะ ถ้าปากท่อเป็นซิลิโคนเนี่ยใช้กับแมสเราได้ทุกรุ่นเลยนะคะ หนูก็จะเสียบไปอันนี้เห็นไหมจริงๆตัวนี้มันถอดออกได้เวลาถอดอ่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะลืมถอดตัวนี้ แล้วเวลาเอาแมสไปใส่มันก็เลยจะใส่ไม่ได้ ดังนั้นเวลาถอดต้องถอดออกจากพลาสติกใส่ตัวนี้ด้วยนะคะอันนี้เราก็ใส่แมสเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กกันเลยค่ะอ่ะอันนี้นุกก็เสียบปลั๊กแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวหันมาดูที่หลังเครื่องเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นตรงที่ใส่ท่อนะคะ ก็คือท่อจะใส่ไปในลักษณะนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเสียบอะแดปเตอร์นะคะอะแดปเตอร์เราเสียบไปอย่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ข้างหลังเครื่องเนี่ยจะมี serial number ประจำเครื่องของของแต่ละเครื่องอยู่นะคะ แต่ละเครื่องจะมีเลข serial ที่ไม่เหมือนกันนะคะอ่าเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นุกจะเปิดสวิตช์แล้วนะ ก็คือจะพร้อมใช้งาน มาดูที่ปุ่ม อันนี้จะเป็นปุ่มหน้าจอ home นะคะ เวลาจะเราจะปรับเลือกโหมดโหมดอะไรเนี่ยเราก็หมุนพวกนี้ได้เลยเนาะ แต่อันเนี้ยอ่าถูกตั้งเซตอ่าตั้งค่าเป็น auto set ไปแล้วก็คือ สี่ถึงยี่สิบเซนติเมตรน้ำนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาดูวิธีการ fitting mask นะคะ ครั้งแรกนะคะให้แกะที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ตัวด้านข้าง อ่าแกะด้านข้างก่อน นะคะ ดึงให้มันหลวมๆก่อน แล้วก็ตอนที่เราใส่เข้าไปที่หน้าเนี่ยค่อยดึงให้แน่นเนาะ ดึงด้านข้างก่อน นะคะนี่ก็ดึงไว้หลวมๆ ที่นุกใช้จะเป็นแมสรุ่น nozzle นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราวิธีการแกะแมสของ Yuwell นะคะ เราต้องแกะจากด้านข้างตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นตะขอเกี่ยวก็คืออ่าแกะตรงนี้ได้เลยเห็นไหมคะ แล้วก็เราก็สวมลงไป นะคะสวมลงไปตรงนี้จะอยู่บนกระหม่อมแล้วนะสังเกตแมสอ่า nozzle จะอยู่ที่ตรงจมูกตรงนี้พอดีนะคะ แล้วก็เวลาการ fitting เราก็เกี่ยวตรงนี้กลับมาเหมือนเดิม อ่าเกี่ยวเสร็จปุ๊บสังเกตได้ว่ายังหลวมอยู่ใช่ไหมคะอ่าให้เราดึงตรงนี้ค่ะค่อยๆดึงทีละข้าง อ่าดึงทีละข้างไป นะคะ เครื่องเริ่มทำงานแล้ว นี่อันนี้ก็ได้ประมาณนึงแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปนอนกันเลยค่ะ
ครับก็จากคลิปนะครับที่ดูกันไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นคลิปสาธิตวิธีการใช้งานตัว AirSense สิบ Auto Set นะครับผมสำหรับใครนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับ หรือคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรเข้ามาถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับ จากเบอร์ที่จะทิ้งเอาไว้ให้นะครับ หรือว่าทาง ไลน์ นะครับ at elife นะครับสามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ